ครับก็ขอสวัสดีนะครับผม มาเจอกันอีกแล้วกับผมหรือว่าไมค์และเกม Cuphead คือหลังจาก part ที่แล้วอ่ะผมพลาดใช่ไหมเรื่อง device โอเค ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับที่ part ที่แล้วที่แบบใช่คือแบบ USB อยู่แบบก็พังไปเลยอ่ะ แต่ไม่ได้พังที่หูพังนะมันพังที่แบบ USB ตายไป155 ครั้ง บ้าโอ้โหเพิ่มมาเท่าไหร่วะเนี่ย มังกรตัวเดียวเลย ไปครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่า กับ เกาะต่อไป
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right hand man. I
เกาะที่3นะครับ ถ้าใครดูซีรีส์มาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าไอคนคนเนี้ยคือเป็นนักโชว์นะ มันมีซีรีส์ Netflix ด้วยนะอย่าลืมไปดูนะทุกคน <coughs> ก็เพลินพอตัวเลย มี run and gun ไหมครับผมอยากเล่น run and gun ก่อน ถ้ามันเถอะ ก่อนนี้มันจะเป็นเมืองเลยเนาะ honeycomb ไป เอ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยนอาวุธว่ะ
A great slam and then some. Here goes.
เอ้ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนอาวุธก่อน <coughs> Let's go ครับ
A brawl is surely brewing. You're up.
เอ้ยโดน เอ้ยโดนอีกแล้ว เอ้ย รู้สึกว่ามันแอบยากนะเนี่ย
Class bout. It's on.
วู้ โว้ว <coughs> ตรงฝั่งนี้นะฮะ ว้าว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  โอ้โอ้ ว้าย บู ชิคเกือบไปแล้ว เกือบไปละ เกือบเพราะว่าเมื่อกี้ผม เออไม่ได้ทันมองลูกล่าสุดเลยถ้าแบบไม่ตายแล้วก่อนนะอีกรอบแน่ น็อกเอาท์ มาครับ
A brawl is surely brewing. And begin!
ไปเร็วมากไปเร็วมากทุกคนไปเร็วมาก ไปเร็วมากไปเร็วมากครับ อู้โอ้ยไปเร็วมากครับไปเร็วมาก เอ้ย มันไม่มีแบบมันไม่มีอันนี้ด้วยบางที่มันไม่มี โอ้ บางที่มันไม่มีที่เหยียบ โอ้ my god ยากนะครับเนี่ยนะยากยากยาก
A brawl is surely brewing. Now go!
โอ้ยโอ้ <coughs> แอบหลบยากนะครับเนี่ยเฮ้ย เชื่อผมเหม่อแป๊บเดียวเอง ผมไม่รู้หลบไงวะ <laughs> เออ เอาปืนนี้ดีกว่า นี่นี่นี่น่าจะดีกว่า
Good day for a swell battle. You're up.
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตรงกลางเลยเหรอ เฉย อ้าว นี่ขนาดยังไม่เฟส3นะครับเนี่ย
Here's a real high-class bout. Now go!
ด้วย เอ้ย โอ้ my god โอ้ my god แค่เฟสแรก มันทรมานจังเลย
A great slam and then some. You're up.
<coughs> โดดไม่ถึงด้วย ว่าไงดีว่า
This match will get red hot. And begin!
เว้ย มันจะรอดไหมเนี่ย โอ้ โอ้โอ้
A great slam and then some. And begin!
เรียบร้อยตกโอ้โห นิดเดียวละ
A brawl is surely brewing. You're up.
<laughs> เฮ้ย โอ้โห
Here's a real high-class bout. Here goes.
โรงงานนรกชัดๆวู้ เว้ย อ๋อนี่คือเฟสสาม นี่คือเฟสสาม
This match will get red hot. Here goes.
มาเอ้ยโบอะเออ
Good day for a swell battle. You're up.
เรียบร้อย อ๋อ
Good day for a
ผมนึกว่าเฟสสามแล้ว
It's on.
โอ้ยเรียบร้อย ผมกดแดนไม่ทัน
This match will get red hot. And begin.
เฮ้ย กดผิด <laughs> ผ่านไงเนี่ย
Swell battle. It's on.
เฮ้ยกลับไปเออรอบนี้มาดีเว้ยมาดี Come on come on come on come on baby โอ้ลาลา
Here's a real high-class bout. And begin!
ไม่ ดูแลบริษัทบ้างคุณพึ่ง ดูแลบริษัทบ้าง
Good day for a swell
โรงงานนรกมาก ไม่นรกสำหรับคนทำนะนรกสำหรับคนเล่นนี่แหละ ยากชิบหาย <laughs> เนี่ยเฟส3ของจริง เอ้ย เฮ้ย
A great slam and then some. Here goes.
มาแล้วมาแล้ว <laughs> Oh my god
Here's a real high-class bout. Now go!
มีเรื่อยด้วย Oh my god
A great slam and then some.
โอ้โหเวลามันผ่านไปนานมากเลย
A brawl is surely brewing. It's on.
โอ้ my god ตอนนี้ สมาธิ สติผมเริ่มหลุดสมาธิผมต่ำ ผมกำลังจะหลุดแล้ว
Slam and then some. It's on.
สมาธิผมเริ่มหลุด
This match will get red hot. Here
สติผมเริ่มหาย โอ้เยี่ยมไปเลย เอ้า ไอ้สามเหลี่ยม ไอ้บ้า โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย ยังได้อยู่ ไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่ได้อะ ยังอยู่ อ้าวมองไม่เห็น ว่า
Good day for a swell battle. And begin!
ก็มาใช้อาวุธที่เราถนัดดีกว่าครับ เฮ้ย ถามจริงเหม่ออะไรขนาดนี้เนี่ยผม บางทีมันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะเนี่ยว่าแบบมันจะมีแท่นเหยียบหรือเปล่า
Here's a real high-class bout. You're up.
เฮ้ย ผมตาย ยังไม่ตายครับ ว้า เชี่ยเชี่ย โอ้ my god
This match will get red hot. Now go!
เราต้องหลบไงอ่ะ โอ้ครึ่งนึงแล้ว
This match will get red hot. Now go!
ถ้าไปทางขวาคือมันจะ ขวามือขึ้นมาแล้วไปทางซ้ายมันจะ
This match will get red hot.
นี่เป็นการเดาของผมนะ โอ้ my god โอ้ย ถ้ามันมีเทียบนะผมแบบเชื่อผมไม่รู้จะเล่นไงวะ เออทรมานจังเลย มา เอออ๋อโอเค ที่เดิมเหรอ เฉยผมยืนปลายไป เฮ้ยเจ้าผมกดลงล่างพอดี ตอนกระโดดก็เลยเป็นงั้น ชีวิตเดียวครับ วู้ฮู้ วู้ yeah very good bro let's go let's fucking go เอ้ย ว่าแต่ละตัวเนี่ยทำโอ้ย โคตรเหนื่อยเลยโคตรเมื่อยหลังเลยแต่ละตัวของเกมเชี่ยนี่ ผมคงไม่เหมาะกับเกมซีรีส์สไตล์โซเท่าไหร่ <laughs> แต่ผมเห็นอะไรแวบๆนะ นี่นี่นี่ run and gun run and gun เดี๋ยวเจอผม ผมจะไปซื้อปืนใหม่ โอเคครับผม ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ